ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีกันด้วยนะครับผมเราวันนี้กับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมของวันนี้ที่เราพามาหากันนะครับนั่นก็คือ Purple Crystal Walk นะครับหรือว่าหมวก Valkyrie Crystal สีม่วงอันนี้นี่เองนะครับผมซึ่งของชิ้นนี้นะครับแจกทั้งหมดด้วยกัน สามพัน ชิ้นนะครับและตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ เก้าร้อย ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งใครที่อยากได้เนี่ยผมแนะนำให้เข้ามาเล่นตอนนี้นะครับเพราะ quest เนี่ยมันค่อนข้างทำยากนิดนึงนะครับผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือ map บล็อกการกิน Simulator นะครับผมเดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ใต้ description นะครับผมส่วนหน้าตาเกมเป็นยังไงเดี๋ยวผมตัดเข้าไปในเกมนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเข้าเกมมาแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านขวามือนะครับผมที่เขาจะเขียนบอกอยู่นะครับว่าเขาให้เราจะทำอะไรบ้างอย่างแรกที่เขาให้เราทำนะครับผมก็คือการกดไลค์ให้กลุ่มเขานะครับอย่างที่สองคือการฆ่าทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะครับโดยการฆ่านี้นะครับเพื่อนๆต้องกินตัวที่คะแนนที่มันน้อยกว่าเรานะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับผมอย่างคนนั้นเขาคะแนน สี่หมื่นสองพัน เลยนะครับแต่ตอนนี้เรามีคะแนนแค่ห้าร้อยนะครับเราก็ต้องทำตัวใหญ่ๆเพื่อไปกินตัวเล็กๆนะครับผมส่วนตัวที่สามนะครับเขาให้เรามีมีขนาดตัวสิบล้านนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีขนาดแค่ห้าร้อยสี่สิบห้าล้านนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ตายเนี่ยเพื่อนๆต้องมานั่งกินใหม่เลยนะครับผมส่วนวิธีการกินนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับผมมันจะมีที่เพิ่มไซส์อยู่ข้างล่างนะครับถ้าเพื่อนๆเพิ่มหนึ่งล้านก็ใช้ห้าร้อยเก้าสิบ Robux นะครับผมส่วนใครไม่มีตังค์ก็สามารถกินกล่องอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับถ้าเราโดนชนหรือว่ามันมาใกล้ๆเนี่ยให้เรารีบวิ่งหนีนะครับผมเพราะเกิดเราโดนชนเนี่ยเราตายเลยนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมลองเล่นให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ภาพไปไวๆนะ เดี๋ยวผมจะไปกินตัวข้างๆให้เพื่อนๆดูนะครับผม ซึ่งเขายังไม่เห็นผมนะฟู่จ้องเลยผมพุ่งเลย เพิ่ม มาให้กินซะดีๆ เรียบร้อยครับผมแค่นี้นะครับถ้าเกิดเขาตัวเล็กกว่าเนี่ยเราก็กินได้เลยนะครับแต่ในนี้ผมกำลังจะโดนกินผมกำลังจะโดนกินแล้วทุกคน <laughs> เฮ้ย อันนี้เราผมว่าเราต้องมอบแล้วครับผมเพราะผมน่าจะวิ่งหนีไม่ทันนะครับ นี่อ่ะเรียบร้อยครับผมวิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดเขาตัวใหญ่กว่าเนี่ยรับรองได้เปรียบแน่นอนครับแต่กว่าจะตัวโตเนี่ยผมบอกเลยใช้เวลานานแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมส่วน อี พี หน้าผมจะไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ